ส่วนเรื่องของกฎหมายในช่วงของ3นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้เนี่ยหลายๆคนคงเกิดข้อกังวลนี้น้องนัด
ค่ะ
สมมติว่าใครสักคนจะยื่นข้อกู้อะไรสักอย่างใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างนั้นในการกู้เนี่ยต้องมีผู้ค้ำประกัน
ค่ะ
ผู้ค้ำประกันหลายคนก็อาจจะเกิดรู้สึกว่าฉันจะค้ำประกันให้เขาดีไหมถ้าเกิดวันนึงเขาไม่จ่ายเบี้ยขึ้นมาผลกระทบนั้นจะตกลงสู่ผู้ค้ำหรือไม่หรือว่าจะมีการเตรียมความพร้อมรับมือพันผือเพราะฉะนั้นการเซ็นค้ำประกันและถ้าเกิดลูกหนี้เบี้ยวหนี้เนี่ยรายละเอียดจะเป็นมาเปิดติดตามได้ในช่วงของ3นาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านเคยเจอปัญหากรณีดังต่อไปนี้หรือไม่ นะครับ กรณีที่ท่านเซ็นค้ำประกันให้กับลูกหนี้แล้ว ต่อมาปรากฏว่าลูกหนี้นะครับผิดนัดต่อเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้จึงมาฟ้องท่านให้รับผิดในฐานะผู้ค้ำประกัน จะมีทางแก้ไขปัญหายังไงนะครับ กรณีนี้นะครับในทางหลักกฎหมายนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้ค้ำประกันแล้ว กรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้ ผู้ค้ำประกันก็ต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้ นะครับ แต่ตัวผู้ค้ำประกันนะครับมีสิทธิ์ดังต่อไปนี้ครับ กรณีแรก ผู้ค้ำประกันนะครับสามารถยกข้อต่อสู้ของตัวลูกหนี้ขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้ นะครับ เช่น กรณีหนี้ที่เจ้าหนี้มาฟ้องนี่นะครับขาดอายุความแล้ว ท่านก็สามารถยกเรื่องอายุความขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้เลยครับ หรือนะครับท่านยังสามารถยกข้อต่อสู้ของตัวท่านเองในฐานะผู้ค้ำประกันขึ้นต่อสู้เจ้าหนี้ได้เช่นเดียวกันครับ เช่น กฎหมายบอกว่าการฟ้องผู้ค้ำประกันนะครับ จะต้องมีการบอกกล่าวผู้ค้ำประกันภายใน 60 วัน นับแต่ลูกหนี้ผิดนัด แต่ปรากฏว่าผู้ค้ำประกันนะครับ เจ้าหนี้ไม่ได้มีการบอกกล่าวผู้ค้ำประกัน กรณีนี้นะครับท่านก็สามารถยกข้อต่อสู้เจ้าหนี้ได้เลยครับ หรือกรณีที่2นะครับท่านสามารถใช้สิทธิเกี่ยง นะครับ เกี่ยงคืออะไร คือท่านทราบว่าตัวลูกหนี้มีทรัพย์สินอื่นอยู่นะครับ เพียงพอที่จะชำระให้กับเจ้าหนี้ได้ ท่านก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์เกี่ยงนะครับ ให้เจ้าหนี้เนี่ยนะครับไปบังคับเอากับตัวทรัพย์สินของลูกหนี้ก่อนได้เช่นเดียวกันครับ หรือกรณีสุดท้ายนะครับ กรณีที่ท่านมีการชำระหนี้ให้กับตัวเจ้าหนี้ไปแล้วในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับ ท่านก็สามารถสวมสิทธิ์นะครับเขาเรียกว่าสวมสิทธิ์นะครับ ความเป็นเจ้าหนี้นะครับ มาใช้สิทธิ์ในการฟ้องไล่เบี้ยนะครับ ตัว ลูกหนี้ได้ภายหลังได้เช่นเดียวกันครับ นะครับ ในกรณีนี้นะครับจำไว้นะครับ ตัวผู้ค้ำประกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางสู้เจ้าหนี้ทุกกรณีอยู่ที่ว่าจะต่อสู้เจ้าหนี้ได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ถ้าท่านมีปัญหากฎหมายอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ท่านสามารถไปปรึกษาหรือติดต่ออัยการคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ